สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วงศ์ตะวันเทคโนโลยี Channel วันนี้เราจะนำเสนอเกี่ยวกับการเรียนรู้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ไอ ซี ห้าห้าห้า นะครับ การทำงานของวงจร โมโนสเตเบิลมัลติไวเบรเตอร์ นะครับ จะเป็นลักษณะดังรูปนะครับ การเชื่อมต่อวงจรนะครับ โดยเริ่มจาก บี หนึ่ง นะครับ แบตเตอรี่ เก้า โวลต์ นะครับ ไฟบวกนะครับ จะต่อเข้ากับความต้านทาน อาร์ สอง นะครับ อาร์ สอง มีค่าความต้านทาน หนึ่ง กิโลโอห์มนะครับ แล้วก็ปลายของขาอุปกรณ์ อาร์ สอง นะครับ จะเชื่อมต่อไปยังขา สอง ของ ไอ ซี ห้าห้า นะครับ ขา สอง เป็นขา trigger นะครับ ในการ trig สัญญาณ เอส หนึ่ง ต่อก็เข้ากับจุดร่วมระหว่างขา สอง กับปลายขาอุปกรณ์ความต้านทาน อาร์ สอง นะครับ แล้วก็ปลายของสวิตช์ เอส หนึ่ง นะครับ กดติดปล่อยดับก็จะต่อลงขั้วลบนะครับ จากแบตเตอรี่นะครับ ขา หก ขา เจ็ด ของ ไอ ซี ห้าห้า นะครับ ก็จะเชื่อมต่อถึงกัน แล้วก็ต่อเข้ากับความต้านทาน อาร์ หนึ่ง นะครับ ห้าสิบ กิโลโอห์ม แล้วก็จุดร่วมระหว่างขา หก ขา เจ็ด แล้วก็ปลายขาอุปกรณ์ อาร์ หนึ่ง นะครับ ต่อเข้ากับความ capacitor นะครับ เป็นแบบอิเล็กโทรไลต์นะครับ ขั้วบวก ขั้วลบก็ไปต่อขั้วลบนะครับ ซี หนึ่ง หนึ่งร้อย ไมโครฟารัดนะครับ ขา สี่ กับขา แปด ของ ไอ ซี ห้าห้า นะครับ ก็จะต่อเข้ากับแหล่งจ่ายนะครับ ไฟบวก เก้า โวลต์ ขา หนึ่ง ต่อ ขั้วลบนะครับ ขา สาม นะครับ เป็นสัญญาณ output ก็จะต่อความต้านทาน อาร์ สาม ห้าร้อย โอห์ม ต่ออนุกรมกับ แอล อี ดี หนึ่ง นะครับ ขั้ว อะโนด แล้วก็ขั้วคาโทดต่อที่ลงไฟลบนะครับ ก็ อาร์ สาม นะครับ ก็จะ drop ป้องกันไฟฟ้าจากแบตเตอรี่เกินนะครับ ทำให้หลอดดับหลอดหลอดชำรุดได้นะครับ ก็จะเป็นการต่ออนุกรมเพื่อ drop แรงดันนะครับ การทดลองนะครับ ก็คือต่อวงจรดังรูปนะครับ ขั้นตอนที่สองก็ต่อแบตเตอรี่ บี หนึ่ง เข้าวงจรนะครับ ต่อถ่านไฟฉาย เก้า โวลต์นะครับ สาม สังเกตการเปลี่ยนแปลงของ แอล อี ดี หนึ่ง นะครับ เมื่อต่อแบตเตอรี่เข้าไปแล้วสังเกตนะครับว่า แอล อี ดี หนึ่ง เป็นอย่างไรนะครับ สี่ ก็กดสวิตช์ เอส หนึ่ง นะครับ กดแล้วก็ปล่อย แล้วก็สังเกตการเปลี่ยนแปลงของ แอล อี ดี หนึ่ง นะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ ห้า ก็คือสรุปผลการทดลองนะครับ ที่ได้จากการทดลองนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวงจรจริงกันครับ เรามาดูที่แผงโฟโต้บอร์ดนะครับ เป็นวงจรจริงนะครับ เริ่มต้นจาก อาร์ สอง นะครับ ซึ่งต่อเข้ากับไฟบวกนะครับ อันนี้เป็นไฟบวกของแบตเตอรี่นะครับ สายสีแดงนี้นะครับ อาร์ สอง หนึ่ง กิโลโอห์มนะครับ หนึ่ง เค โอห์ม ก็คือความต้านทานมีสีน้ำตาลดำแดงนะครับ ก็คือตัวแรกนะครับ ต่อเข้ากับสวิตช์ เอส หนึ่ง นะครับ แล้วก็จุดร่วมของสวิตช์ เอส หนึ่ง ไปต่อเข้ากับขาสองของ ไอ ซี นะครับ ขาสองก็คือสายสีเหลืองตรงนี้นะครับ สังเกตถ้าเป็น มุมซ้ายล่างนะครับ ที่เป็นจุดวงกลมก็จะคือขาหนึ่งของ ไอ ซี นะครับ สายเส้นสีเหลืองก็คืออยู่จุดที่สองนะครับ ก็คือขาสองนะครับ ปลายขาของอุปกรณ์สวิตช์ เอส หนึ่ง นะครับ ก็จะต่อลงกาวนะครับ ก็คือขั้วลบ เป็น jumper สีน้ำเงินนี้นะครับ ก็จะต่อมาที่แบตเตอรี่ขั้วลบนะครับ ส่วนความต้านทาน อาร์ หนึ่ง นะครับ ห้าสิบ กิโลโอห์ม ก็คือตัวนี้นะครับ ห้าสิบ เคโอห์ม ก็ประกอบไปด้วยสีเขียว ดำส้มนะครับ ก็ ปลายขาก็จะต่อเข้ากับขั้วบวก วี ซี ซี นะครับ ก็คือไฟ เก้า โวลต์นะครับ ส่วนปลายขาของอุปกรณ์ต่อเข้ากับ ขา เจ็ด ของ ไอ ซี นะครับ ก็ขา เจ็ด ของ ไอ ซี ขา แปด ก็คืออยู่ริมขวา ซ้ายมือบนสุดนะครับ ถัด ติดกันก็คือขา เจ็ด นะครับ ขา หก ขา เจ็ด ก็คือสังเกต jumper นะครับ ที่เป็นสีส้มตัวนี้ ขา หก ขา เจ็ด จ้ำถึงกันนะครับ แล้วก็จุดร่วมจุดเดียวกันที่เป็นขา หก ขา เจ็ด ก็จะต่อเข้ากับ ขั้ว บวกของ capacitor นะครับ ที่เป็นแบบอิเล็กโทรไลต์นะครับ หนึ่งร้อย ไมโครฟารัด แล้วก็ขั้วลบของ capacitor นะครับ ก็คือ jumper ที่เป็น สีน้ำตาลตัวนี้นะครับ จะต่อลงกาวที่ขั้วลบนะครับ ตัวนี้จะต่อถึงกันหมดนะครับ ขา สาม ของ ไอ ซี นะครับ ก็จะต่อความต้านทาน อาร์ สาม ห้าร้อย โอห์มนะครับ ห้าร้อย โอห์ม ก็ประกอบไปด้วย สีเขียว ดำน้ำตาลนะครับ ปลายขาความต้านทาน อาร์ สาม ก็จะต่อเข้ากับขั้ว อาโนด ของ แอล อี ดี หนึ่ง นะครับ อาโนด ก็คือด้านในก็จะเป็นแผ่นโลหะที่เป็นชิ้นใหญ่นะครับ ปลายขาอุปกรณ์ของ แอล อี ดี หนึ่ง ก็จะต่อเข้าขั้วลบ นะครับ ครบวงจรที่ขั้วลบนะครับ ส่วนขา สี่ กับขา แปด ของ ไอ ซี นะครับ ขา สี่ ก็คือริมขวาสุดแถวล่างนะครับ ก็ต่อจัมเป็นตัง jumper สีม่วงนี้นะครับ ไปยัง ขา แปด ก็คือขาซ้ายบนสุดนะครับ เข้าขา แปด นะครับ แล้วก็ขา สี่ ขา แปด ก็จัมไปเข้าไฟ ไฟ วี จี ซี ก็คือแหล่งจ่ายไฟ เก้า โวลต์นะครับ ก็คือจัมที่ไป สีแดงตรงนี้นะครับ ก็จะต่อไปที่ไฟบวก ตอนนี้เราเชื่อมต่อวงจรเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ต่อแบตเตอรี่ เก้า โวลต์นะครับ ตัวนี้ก็จะต่อไปที่ จุดร่วมของขั้วไฟบวกนะครับ จากขั้นตอนการทดลองนะครับ เมื่อต่อแบตเตอรี่แหล่งจ่ายไฟ เก้า โวลต์นะครับ บี หนึ่ง นะครับขั้วบวกต่อเข้ากับ ขาของ อาร์ สอง นะครับ ที่เป็น หนึ่ง กิโลโอห์มนะครับ แล้วก็ ไฟลบนะครับ ต่อเข้ากับสวิตช์นะครับ ที่เป็นจุดร่วมของขั้วลบนะครับ ตอนนี้สังเกตการเปลี่ยนแปลงของ แอล อี ดี หนึ่ง นะครับ ก็พบว่าหลอดดับนะครับ ขั้นตอนที่สี่นะครับ กดสวิตช์ เอส หนึ่ง ครับ กดสวิตช์แล้วปล่อยนะครับ แล้วก็สังเกต แอล อี ดี หนึ่ง ว่าเป็นอย่างไรนะครับ กด หลอดติดแล้วก็ดับนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ กด เอส หนึ่ง หลอดติดแล้วก็ดับนะครับ กดติดแล้วดับนะครับ ลองกด จะเห็นว่าจะหน่วงสักครู่หนึ่งนะครับ แล้วก็จะดับไปนะครับ ครับ เดี๋ยวเราจะมาสรุปผลการทดลองกันนะครับ ครับจากการทดลองจากแผงวงจรนะครับ เราพบว่า เมื่อเรากดสวิตช์ เอส หนึ่ง นะครับ ก็จะเป็นการ trig นะครับ trig ไปยังขาสองของ ไอ ซี ห้าห้าห้า นะครับ เป็นการกระตุ้นที่ขอบขาลงนะครับ ของพันนะครับ ก็จะทำให้ หลอดสว่างนะครับ โดยที่หลอด แอล อี ดี หนึ่ง นี้นะครับ จะเกิดจากค่าของความต้านทาน อาร์ หนึ่ง กับ ซี หนึ่ง นะครับ ในการหน่วงเวลานะครับทำให้หลอด สว่าง แล้วก็ ดับช้าหรือเร็วก็อยู่ขึ้นกับ สอง ค่านี้นะครับ ความต้านทาน อาร์ หนึ่ง กับ ซี หนึ่ง เป็นไปตามวงจรของ monostable multivibrator นะครับ ซึ่งเราสามารถทำให้หลอดสว่าง นานๆได้โดยที่เปลี่ยนค่าของ ซี หนึ่ง นะครับ แล้วก็ อาร์ หนึ่ง นะครับ เรามาดูที่ตัวอย่างนะครับ ถ้าเราวัดสัญญาณที่ output ที่ขาสามนะครับ โดยใช้ ออสซิลโลสโคปนะครับ วัดที่ขาสาม จะได้เป็นพันสี่เหลี่ยมนะครับ square wave ดังรูปนี้นะครับ โดยที่พันนะครับ หลอดในช่วงหลอดติดก็คือหลอด แอล อี ดี หนึ่ง สว่างนะครับ ในช่วง t ก็คือเวลานะครับ time ในช่วงนี้ดับก็คือช่วงที่เราปล่อยสวิตช์นะครับ เมื่อเรากดสวิตช์หลอดก็จะติด โดยหลอดจะติดจะเป็นเวลาช้าหรือเร็วนะครับ สว่างแล้วก็ดับไปก็ขึ้นจากช่วงเวลา t นี้นะครับ โดยเกิดจากสูตรนี้นะครับ t ก็คือ time หรือเวลาเท่ากับสูตร หนึ่งจุดหนึ่ง คูณ อาร์ หนึ่ง คูณ ซี หนึ่ง นะครับ อาร์ หนึ่ง กับ ซี หนึ่ง ก็คือ ตัวนี้นะครับ อาร์ หนึ่ง กับ ซี หนึ่ง เรามาแทนค่านะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง คูณ อาร์ หนึ่ง ห้าสิบ กิโลโอห์มนะครับ ห้าสิบ เค ซี หนึ่ง ก็คือ หนึ่งร้อย ไมโครฟารัด แทนค่านะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง ห้าสิบ เค ก็คือเติมศูนย์ไปสามตัวก็คือ ห้าหมื่น โอห์ม หนึ่งร้อย คูณ สิบ กำลังลบหก สิบ กำลังลบหก ก็คือค่าของไมโครฟารัดนะครับ คือค่าของไมโครนั่นเอง หนึ่งจุดหนึ่ง แปลงค่าลงมานะครับ ถ้าเราจะแปลง ถ้าเราไม่มีเครื่องคิดเลขวิทยาศาสตร์นะครับ เราก็ใช้วิธีเลื่อนจุดเอานะครับ ก็คือเขียนง่ายๆนะครับ ก็คือเราเขียนเป็นเลขหนึ่งร้อยก่อนหนึ่งร้อยไมโครนะครับหนึ่งร้อยหลักที่หนึ่งก็คือศูนย์ตัวแรกสองก็คือศูนย์ที่สองหลักที่สามก็คือเลขหนึ่งเรานับไปหกหลักตามกำลังลบหก นับไปหกหลักก็คือเติมศูนย์ไปเรื่อยๆด้านหน้านะครับแล้วก็จุดนะครับ โดยที่หลักหนึ่งหลักสองหลักสามแล้วนับไป หลักสี่หลักห้าหลักหกพอถึงหลักหกแล้วก็จุดนะครับ ก็จะได้ค่าเป็นหน่วยเป็นฟารัดนะครับคือ ศูนย์จุดศูนย์สาม ตัวแล้วก็หนึ่งนะครับ ศูนย์จุดศูนย์สาม ตัวแล้วก็หนึ่งก็คือเป็นค่าของฟารัดนะครับ แปลงจากไมโครเป็นฟารัดนะครับ ก็แทนค่าลงไปก็คือ หนึ่งจุดหนึ่ง คูณ ห้าหมื่น คูณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ กดเครื่องคิดเลขออกมาก็จะได้ค่า time นะครับเป็น ห้าจุดห้า วินาที ก็แสดงว่าค่า ห้าจุดห้า วินาทีนี้ก็คือหลอดเมื่อเรากดสวิตช์ เอส หนึ่ง นะครับก็จะทำให้เกิดความต้านทาน อาร์ หนึ่ง แล้วก็ ซี หนึ่ง คูณกันนะครับคูณด้วย หนึ่งจุดหนึ่ง ก็จะทำให้เวลาที่แสดงผลของ แอล อี ดี หนึ่ง สว่างนะครับก็คือเป็นเวลา ห้าจุดห้า วินาทีนั่นเอง ถ้าเรานั้นประยุกต์ วงจร โมโนสเตเบิล มัลติไวเบรเตอร์ นะครับโดยการใช้ ไอ ซี ห้าห้าห้า นะครับไปใช้ในวงจรอิเล็กทรอนิกส์เราสามารถเปลี่ยนแปลงค่า อาร์ หนึ่ง และ ซี หนึ่ง ให้มีความสัมพันธ์กันนะครับ แล้วก็จะทำให้หลอดติดสว่างช้านานตามที่เราต้องการได้นะครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่channel ของเรารบกวนสมาชิกกดติดตาม Subscribe กระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ